หากคุณกำลังมองหาร้านขายของเล่นอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำร้าน Toyforever ของเล่นเพื่อคุณตลอดกาล มีทั้งของยอดฮิตอย่างเข็มขัดแปลงร่างจาก Mask Rider หุ่นยนต์และอุปกรณ์แปลงร่างจากขบวนการซูเปอร์เซนไต แถมยังมีไอเทมแปลงร่างจากซีรีส์อุลตร้าแมนให้ได้จับจองกันแล้วที่ Toyforever ถ้าหาไม่เจอแล้วก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม7รีวิวทอยนะครับ และเราจะมารีวิวเข็มขัดแปลงร่างของ Mask Rider Delta นะครับ หรือ DX Delta Driver นั่นเองนะครับ ลูกเล่นจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ ของบันไดเนี่ยเขาทำออกมานะครับ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วเราเลื่อนขึ้น นะครับ แต่ผมมีทริคครับที่ทำให้มันเหมือนกับของจริงนะ เหมือนกับในหนังที่เขายกมากดปุ๊บ แปลงร่างติด standing by เลยนะฮะ ก็คือแบบนี้ครับ ดูนะฮะ กดนะครับ นี่ แล้วก็ขยับนิ้วตรงนี้ครับ คือกดลงไปให้มันลึกนิดนึงนะฮะ แปลงร่าง เห็นไหมครับว่าได้เหมือนกันนะฮะ โอเค มาแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับ เริ่มเลย แปลงร่าง นะครับโหมดปืน Exit Charge เหมือนกันหมดนะครับ คือการกดให้มันลึกหน่อยนะฮะ เห็นไหมครับ พอไฟมันกระพริบแสดงว่ามันใช้ได้แล้วนะครับ Fire Charge นี่เปิดกล้องหน่อยนะฮะ จะได้ดูแบบสมจริง ต่อไป Exit Charge ครับ ถ้าไม่ตายนะครับ เราก็ต้องเอา Mission Memory ออกมานะครับ ปึ๊บ นะ แล้วก็มาใส่ด้านบนนี้นะครับ โอเค หลักการเดิมครับ เช็ค ครับผมต่อไป เอาอันนี้เก็บก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเหลือโหมดติดต่อสื่อสารนะครับ อันนี้ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากนะครับผมก็ดึงออกนะฮะ กดตรงนี้นะครับปึ๊บ นะ ต่อไปติดต่อสื่อสารนะครับ ก็แค่เลื่อนตรงนี้ขึ้นนะครับ เพราะถ้าเรากดปุ๊บค้างนะครับ แล้วไฟกระพริบปุ๊บ จะเป็นโหมดแปลงร่างทันทีเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ฉะนั้นเราก็แค่เลื่อนขึ้นตามระบบของเขานะครับ ง่ายๆนะครับ โหมดติดต่อสื่อสารนะครับ นี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของ DX Delta Driver นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หากไม่อยากพลาดรีวิวเข็มขัด Mask Rider ใหม่ๆ แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ next review ครับ สวัสดีครับ แปลงร่าง